สวัสดีครับ ดูทางที่เรามานะครับ แหมมีแต่บักท่านกับบักขามเทศ ขอบคุณอัดฉีดเจ้าของนาครับ ขอบคุณ สปอนเซอร์หวานๆ ก็เมื่อวานนะครับ มีเรื่องจะเล่าให้ฟังนะครับ เมื่อวานนี้โดนไล่ขึ้นครับ ไม่ให้เกี่ยวครับ ผมก็เพิ่งเจอเหตุผลสุดแปลกนะครับ มันพันลูกเกลียวบ่อยครับ มันพันเพราะว่าเราลงช่วงประมาณ4 โมงเช้าครับ มันพันแล้วมันก็จอด แล้วมันก็พัน <laughs> แล้วมันก็จอด บางทีมันก็หนีบครับหนีบ เนี่ย ก็ โดนไล่ขึ้นครับไม่ให้เกี่ยวก็ให้อาจารย์กบเกี่ยวคันเดียว ก็เจอเหตุผลที่สุดแปลกก็งงว่า ถ้าเกี่ยวไม่สะอาดอะไรไล่ขึ้นเราก็จะไม่แปลกใจครับ อันนี้แบบมันหนีบหน้า มันไม่เข้าตากรรมการก็เลย โอ้สงสารนายหน้าครับนายหน้าโดนว่าโดนเจ้าของนาว่า แล้วก็เห็นใจเราด้วยครับ แล้วก็แก้สถานการณ์อย่างนั้นก็คือไม่ให้เกี่ยวเราต้องไปหางานแปลง แก้สถานการณ์เก่งมากครับไม่ให้เกี่ยวไปให้เกี่ยวนาตัวเองเลยนาในหน้า ต้องขอบคุณนะครับโอ้โหแก้สถานการณ์ได้เก่ง แล้วก็ เขาต้องเอาใจลูกค้าด้วย เนี่ยอย่างนี้ครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ มันไม่เจออะไรก็ต้องเจอครับ บางทีเขาก็ซีเรียสมาว่าข้าวเขาเนาะ คราวนี้ก็ต้องบอกก่อนว่า ลูกพี่บอกว่าราวหัวจรวดมันเจาะรูมาไม่ตรงกัน มีบางช่องอ่ะ มันตัดขาดตัดไม่ถึงอ่ะ เราไปซื้อราวสำเร็จมาใส่ครับ แล้วก็ ใส่ตอนช่วงที่มันชนตอหน้างานครับ มันก็เลย เนี่ย มันดังด้วย แล้วราวมันก็คดด้วย แล้วก็มาชนตอก่อนจบงาน3 วันอีก แล้วเราก็ไม่ได้แก้ครับ แล้วก็เป็นหน้างานใหม่ครับ ก็อย่าไปซีเรียสครับ หาประสบการณ์หาความรู้ไป เชื่อว่า ไม่มีวันหมดครับ ทฤษฎีประสบการณ์เนี่ย เนี่ยเขาลงครับเนี่ยหน้าค่อนข้างดัง ตอนเช้านี่4 โมงกว่าแล้วนะครับนี่ตอนนี้10 โมงกว่าแล้ว ก็ยังถึงว่า มันก็ยังไม่แห้งดีนะมันก็ยังเหนียวอยู่นะ ยิ่งแต่มีหญ้าด้วยต้องระวัง ระวังขี้รีบเนี่ย อ๋อพันหน้าเนี่ยหลายอย่างเลยครับ ถึงไม่อยากลงอ่ะ ถ้าจะให้ดีนะ5 โมงเช้าครับ5 โมงเช้านี่กำลังดีเลย เห็นไหมพันแล้วเนี่ย พูดจะไม่ขาดคำเลยหญ้ามันเยอะ เนี่ยถ้าไม่ดึงออกนะติด นี่ต้องมีแดดออกหน่อยครับ แล้วไอ้อย่างนั้นนะกินโคตรยากนะครับ เขาดึงมาไว้ให้ครับ แล้วมันตัดยาวม้วนเลยครับ ดึงเข้าไปม้วนอย่างเดียว โอ้ย ดูนาแบบเห็นๆเลยครับ มันไม่เสมอกันสักนิดเลยครับ ก็ที่นี่มันไม่จำเป็นต้องเสมอ ไม่ต้องมาปรับนาเยอะ เพราะว่า ยังไงมันก็ท่วมครับ มันเป็นพื้นที่รับน้ำ ยังไงก็ท่วม เนี่ยตรงนี้เป็นแอ่ง ตรงนี้เป็นแอ่งมากเลย อ้าว พี่บ่าวไหม ดูร่องรอยครับ มี FC อยากมาอ่านฟังครับ อยากเห็นบ้างยังครับ มาเลย เดี๋ยวทำรีวิวให้ดู
แล้วเราไปเก็บได้ไหม
เก็บยัง
ฮะ
เก็บยัง โอ้
เรียกเรา
เดี๋ยวไปเก็บผักบุ้ง เออ นี่ยายบอกว่า ให้เว้นไว้เลยนะครับ แต่เราก็เกี่ยวให้ครับ ว่าให้หัก เกี่ยวไปก็ไม่คุ้มครับ หักไปเลย เนี่ยที่จริงก็ไม่ได้อะไรครับ ก็เล็มๆให้ แต่ยายบอกไม่ต้องเกี่ยวนะครับ เนี่ยก็แต่ละที่มันไม่เหมือนกันครับ คนเราก็ไม่เหมือนกัน แต่เราก็ต้องเข้าใจครับ ทำให้มันถูกใจเขา ไม่ถูกใจเราก็ข้ามครับ อย่าไปเถียง อย่าไปดันทุรังครับ เพราะว่าอาชีพนี้มันต้องบอกว่ามันหมดสมัยครับ ที่คุณจะมาทำตัวเป็นพระเจ้า แล้วก็จะมาเล่นตัวอะไรอย่างนั้น มันไม่ใช่ครับ ทุกวันนี้ต้องทำให้ถูกใจเขาที่สุดครับ เพื่อน บางทีมงานบางพื้นที่บางเขตนะครับ 10 ไร่นี่อยากได้2 คันแล้วนะ แล้วโทรมาน่ะ จะเอาเลยนะครับ บางทีได้คิวบ่ายบางคนเขาก็ไม่อยากเอานะ ต้องมันขนาดนั้นเลยครับ10 ไร่นี่ต้องเป็น2 คัน แล้วก็ บางทีก็ อยากเกี่ยวตอนเที่ยงแต่ว่า ให้กินข้าวเที่ยงมาก่อนไม่อยากเลี้ยงข้าวเที่ยงอีก เป็นบางพื้นที่ครับบางพื้นที่ครับ บางที่ก็มีบางที่ก็มีเพื่อนเล่าให้ฟังนะครับเจอ บางที่แต่ที่นี่ใจดีนะครับ ทั้งข้าวทั้งเครื่องดื่มทั้งอะไรครบครับให้ ซื้อให้ทุกเจ้าครับใจดีครับ นายหน้าก็ใจดี เคลียร์งานเก่ง ผมไม่เคยเจอหรอกครับนายหน้าเป็นนายหน้าแต่ไม่เอาค่านายหน้าครับผมก็ไม่เคยเจอเหมือนกันแหละ เป็นแล้วเขาได้อะไร เขาก็ได้เข็นครับ ที่จริงอ่ะเขาต้องเอาด้วยก็ได้ เขาต้องเข็นด้วยเขาต้องกิน2 ต่อครับมันเป็นธรรมชาติครับ แต่นี่ก็เหมือนพวกกันครับ ก็ดูแลกันไปครับ เนี่ยแล้วแปลงนี้ข้าวก็ไม่ดีครับ เนี่ยมาเกี่ยวแค่ประมาณน่าจะ10 กว่าไร่นะครับ2 คันเนี่ยมาแค่นี้ครับ มีปลาหรือเปล่าลุ้นว่ามีปลาไม่น่ามีนะครับดูสภาพน้ำมันใส ลูกพี่เขาก็มีรถขับประจำนะครับ แต่เขาก็มาช่วยครับ เพราะว่า ไม่เกิน 4-5 วันก็จบแล้วครับงาน เนี่ยเป็นผมผมจะผ่าไปเลยนะผมไม่สนใจนะผมจะผ่าไปเลยไม่ต้องเลี้ยวบ่อย แล้ววิ่งเลยมาก็นิดนึง แต่ก็ ถ้าผ่าก็ต้องดูทางลมอีกนะครับ ผ่าไปลมตีมานี่กินขี้ตัวเองอีกทรมานอีก ก็นี่ก็เป็นเรื่องเล่าครับเป็นคอนเทนต์เป็นอุทาหรณ์แล้วก็เป็นชีวิตจริงครับ เราไม่ได้ไปแหกตาบางคนก็ว่าไอ้ช่องนี้ขี้บ่นครับ ต้องมาเจอด้วยตัวเอง เราไม่ได้ไปใส่ร้ายใคร ไม่ได้ไปใส่ไฟใคร เราก็ตามหน้างานครับบอกว่าคนมันมีทุกประเภทครับ คนมันมีหลายอย่างหลายแบบครับเราก็ต้องเข้าใจ บางทีถ้า ดูแล้วรถมันไม่เข้าตาเขาอาจจะบอกคิดว่ารถ มันเกี่ยวไม่ดีเข้ามันอาจจะร่วงก็สิทธิ์ของเขาครับนี่ต้องเข้าใจ เราก็ทำให้มันถูกใจทุกคนครับ จะไปบังคับเกี่ยวเราต้องสงสารนายหน้าด้วย เขาก็ลำบากใจยังไงก็คนบ้านเขาครับ แล้วเราก็แค่ทีมงานครับ เนี่ยก็เป็นเรื่องจริงที่อาชีพรถเกี่ยวต้องเจอครับ ใครไม่เจอเองก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวน่าจะต้องผ่าไปนู่นครับ ดูลมครับ ถ้าจะผ่ามาต้องผ่ามาจากฝั่งนู้นครับ อันนี้ลมน่าจะตีคาบขี้ตัวเอง เนี่ย ถ้าไม่เก็บให้ก็มันก็ดูน่าเกลียดนะครับ แต่ก็ ประมาณเกือบเกือบไร่นะตรงเนี้ย ก็เก็บให้ยายไป นะเจอกันนะครับ สวัสดีครับ